ว่า
ได้ รับบทพระเอกเรื่องแรก
อ่ะ
ครับ
เลย
เป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยนะฮะเพราะว่าตอนที่เรามา cast เราไม่ได้มา cast เป็นบทพระเอกเราไม่ได้มา cast บทพระเอกนะครับผม ก็คือเป็นสาวสองเลย
อ๋อตอนแรกเขาบอก
อ๋อเหรอ
ใช่เขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยหนังเรื่องนี้นะแบบมีประมาณแบบอยากให้แบบไปเป็นสาวสองหน่อยเพราะ
ให้เล่นเป็นสส
character เธอก็คือคล้ายคลึงอยู่แล้วนะครับหวานอยู่แล้วนะฮะทีนี้ก็แบบอุ๊ย ไปดีกว่าป่ะว่างก็ไปกลับมาจากเกาหลีพอดีลงเครื่องปุ๊บ เข้าที่ไป cast เลยไม่แน่นอนเลยก็เป็นเต้นแบบตึ๊ดตึ๊ดถ้าเป็นผู้หญิงนะฉันเจอผู้ชายกิ๊ดกัด เขาบอกไม่โอเคไม่เหมือนกันไม่เหมือนผู้หญิงสาวสอง
อืม
ก็เลยโอเคคงไม่ได้เล่นแล้วมั้งเขาโทรกลับมาอยู่ว่า ได้พระเอกนะ
เออตอนนั้นรู้สึกไงคะ
ผมก็ตกใจว่าผมไม่ได้ไป cast บทพระเอกครับหรือผู้ชายเลยก็
อืม
cast บทสาวสองเขาก็ให้เราเล่นบทนี้แสดงว่าเขาคงมองเห็นอะไรในตัวเราเด้อ
แล้วตอนนั้นรู้ไหมคะว่าจะต้อง ร่วมแสดงกับยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายๆคนเลย
อย่าง เลยครับรู้แต่ว่าเราไป cast ได้เฉยแต่พอเราได้บทพระเอกแล้วเขาก็บอกแค่นี้ก่อนแต่พอ หลังๆมาก็เขาบอกว่าคือใครพอรู้เท่านั้นแหละคือ ตกใจมากเลยฮะ
แล้วพอเล่นเป็นพระเอกเรื่องแรกปกติคือเราก็ดังในโซเชียลอยู่แล้วแต่นี้มันเป็นภาพยนตร์มันมีความยากง่ายยังไงคะ
ครับ ซึ่งเราก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะครับการแสดงเราก็คือ การพูดรัว ฉะฉานอยู่แล้วแต่พอเราเข้าไปในโรงภาพยนตร์คือหรือการถ่ายหนังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่า character เราค่อนข้างฉีกครับ ฉีกมากแล้วยากมากเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ บ้าๆบอๆแบบกึ่งๆกังๆ
เออ alert alert
อะไรเลย
มีการปรับตัวยังไงบ้างหรือว่าขอคำแนะนำจากใคร
ต้องเรียน acting เพิ่มไหม
ก็มีการเวิร์กช็อปครับเวิร์กช็อปก็คือหมายความว่าเรียนการแสดงกับทางค่ายหนังเนาะเขาก็ให้เราละลายพฤติกรรมแล้วก็รู้จักกับเพื่อนๆนะครับผมก็ ดีขึ้น ครับนิ่งขึ้นเพราะเราเป็นคนติดพูดเร็ว พูดเร็วจริงๆครับแล้วก็เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ย
ก็พยายามให้พูดช้าลง
พยายามครับ
นางชอบ character เราแบบนี้
ครับก็เคยลองแบบเธอชอบไหมแบบคึมๆแบบฉันจะลองเป็นผู้ชายแบบ bad แบบแมนๆอะไรใช่
ไว้นงไว้หนวด ไว้เครา
no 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 ไม่เอามีคือเจอมาเยอะแล้วไม่ได้อยากได้เอาอยู่ได้แบบนี้ครับบอก
อย่างนี้เวลาคุยกับคุณแพรวพราวอย่างเงี้ยค่ะก็คุย
ภรรยาภรรยา
ครับ
ภาษาแบบแพรวพราวแบบฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างงี้ไหม
เธอ
อ้อนไหมแบบว่าเรามีลูกอ้อนไหม
เราก็เป็นคนที่อ่อนอยู่แล้วนะครับเพราะแฟนเราก็เกิดก่อนตั้ง12 ปีเนาะเราก็แต่ปกติแล้วเขาบอกว่าแฟนเด็กมีแฟนเด็กต้องเอาใจใช่ไหมเราไม่ใช่เราเอาใจ
อืม
ภรรยาเรา
แฟนมากกว่า
ครับ
แต่ตอนนี้เหมือน FC เราก็ติดน้องด้วยอะไรอย่างงี้
อุ้ยตัวนี้ FC เยอะกว่าพ่อกับแม่แล้ว
นาริตะนาริตะ
เออ
นาริตะน้องนาริตะ
ใช่นาริตะ
ครับ
นาริตะนี่คือเจอที่
เธอเจอถ่ายที่ญี่ปุ่น
เราไปเที่ยวกันที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็เลยชื่นชอบสนามบินนาริตะ
อ๋อ
พ่อก็เลย
ก็เลยตั้งชื่อลูกเลย
แม่นครับพ่อก็เลยตั้งชื่อนี้เลยเราประทับใจไงพี่ครับ
แววเวิลยังไงไหมเหมือนพ่อแม่
จะผลักดันทำ
มีแววเป็น
ไหมมีแววเป็นศิลปิน
YouTube อะไรกันยังไง
โอ้ย
เป็นหมอลำเป็นอะไรเนาะ
ถ้าติดตามนะไปดูเลยน้องเต้นมันคือได้แม่ได้แม่มาก
อืม
คือได้ยินเสียงเพลงก็คือแบบเต้นทันที
โยกเลย
ตื่นขึ้นมาก็ต้องเต้นฮะ
อย่างนี้น้องก็ชอบแนวหมอลำเหมือนแม่ด้วย
แน่นอนเพราะว่าเราดูแล้วว่าลูกเราน่าจะไปกับทางเราได้ ครับ
ค่ะ อ่ะถ้างั้น
เห็นบอกว่าชอบเป็นคนที่แบบชอบเซอร์ไพรส์ภรรยาซื้อของชิ้นใหญ่ๆให้ตลอดเลย
ก็เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ภรรยาตลอด ล่าสุดก็เพิ่งไปเนาะใช่ไหม
ดูเนี่ย ใช่
เมื่อวาน
ล่าสุดก็เพิ่ง
ยังไงบ้างสิ
เพิ่งเปไป
<laughs> อ๋อเมื่อวานก็ เบาๆนานๆทีเราทำงานหนักใช่ไหมฮะเบาครับ
เบาเหรอ วานเบาเหรอ
300,000เบา
เออ3-4 แสน
เขาทำงานหนักนะครับบางทีอาจจะมองว่าฟุ่มเฟือยแต่บางทีตอนที่ทำงาน
ซื้อความสุขใช่ไหม
ไม่มีใครรู้เราว่าเราทำงานหนักมากครับ อันนี้คือปีละครั้ง
อืมก็ให้บ้างใช่ไหม
เออ ให้บ้างครับให้บ้าง
อ่ะอ้อนแฟนคลับ